ครับผม
สวยแดงดีครับ
สวยแดงดีนะครับ รู้สึกยังไงกับการได้รับดอกไม้ดอกนี้ครับ
ได้ความรักจากผู้อำนวยการค่ะ
บ่งบอกถึงความรักจากท่านผู้อำนวยการ รู้สึกยังไงครับทันทีที่ท่านผู้อำนวยการนะครับมอบดอกไม้ดอกนี้ให้แล้วครับ
ก็เหมือนดอกไม้มันกำลังจะแย้มบานครับกับสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิด
พี่มดพี่มดพี่มด พี่มดพี่มดพี่มด
แย้มนะฮะแล้วก็จะเกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ รู้สึกไงบ้างครับ
ครับก็สิ่งใหม่ๆที่น่าเกิดขึ้นก็น่าจะเป็นสิ่งสวยงามนะครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็เป็นสิ่งใหม่ๆสวยงามนะครับครับรู้สึกไงบ้างครับ
ผอเป็นผู้ให้พวกเราเสมอแหละครับ
แม้ท่านจะเหนื่อยแต่วันนี้ท่านก็ยังยิ้มและให้ตลอดใช่ไหมครับโอเคครับนะครับ วันนี้รู้สึกไงกับดอกไม้ที่เพื่อนๆเราทุกคนนะครับถืออยู่ในขณะนี้ครับ
กุหลาบไร้หนาม
มีความหมายและนัยยะยังไงครับ
ก็คือเหมือนกับ <clears throat> มีคนเตรียมไว้ให้เราจับก็ไม่อันตรายอะไรอย่างเงี้ยครับ มีคนเตรียมพร้อมที่จะให้เราตั้งใจให้เราอย่างด้วยความจริงใจ
ตั้งใจและจริงใจครับนะ ตอนนี้มองไปที่เพื่อนๆทุกคนรู้สึกไงบ้างครับตอนนี้
รู้สึกว่าทุกคนพอเหนื่อยแล้วมีเป้าหมายเดียวกันแล้วเนี่ยทุกคนได้ดอกไม้แต่ดอกไม้ที่ได้เนี่ยคิดลึกไปมากกว่านั้นคือว่า ดอกไม้ที่ทุกคนได้เนี่ยเป็นดอกไม้ที่อยู่ในวัย ที่ยังแบบไม่บานนะคะไม่ร่วงโรย ก็เปรียบเหมือนทีมของเราที่อยู่ในวัยที่กำลัง ทำงานแล้วก็แข่งขัน เป็นทีมเวิร์คที่คิดว่ายังมีวัยอีก เยอะอะค่ะ
ยังมีวัยเยอะนะครับรู้สึกไงบ้างครับกับดอกไม้ที่ทุกคนกำลังถือในขณะนี้ครับ
ก็สวยดีค่ะ แล้วก็สดชื่นเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ว่ารู้สึกเพิ่มอีกอย่างคือว่าคุ้นๆกับ ตอนแรกที่เข้ามาทำงานที่นี่ก็ได้ดอกไม้แบบนี้ ดอกแรก อันนี้เป็นดอกที่สองค่ะ
สองดอก และคงยังมีอีกหลายๆดอกนะครับรู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกมันเหมือนกับทุกคนมารวมกันเพื่อที่จะรับอะไรจากผอ.ตรงนี้ แล้วก็ผอ.ก็ให้ดอกไม้ทุกคน แสดงถึงความรัก ที่มีให้ทุกคน
ความรักที่มอบให้กับทุกคนนะครับมาด้านนี้บ้างนะครับนะฮะรู้สึกไงบ้างครับ
ดอกกุหลาบมีหลายชั้นดี
ดอกกุหลาบมีหลายชั้นดีมีนัยยะแน่นอนครับมีความหมายยังไงครับ ไม่มีมีแต่หลายชั้น ขอบคุณมาก นะฮะโอเคครับ นึกถึงดอกไม้แล้วนึกถึงอะไรครับ นึกถึงผู้หญิง แล้วไงครับแล้วไงครับ เดี๋ยวผมจะกลับมานะครับ ครับรู้สึกไงบ้างครับกับดอกไม้ที่ได้รับ
รู้สึกประทับใจค่ะว่ามีผู้ชายให้ดอกไม้
ผู้ชายให้ดอกไม้
เกิดมายังไม่เคยได้รับเลย
นะครับ ด้านนี้ครับ
รู้สึกว่า ได้กำลังใจจาก ผู้ใหญ่ผู้บริหาร หรือว่าก็อาจจะมีในมุมว่าอย่าท้อสู้ให้สู้ต่อไป
ไม่ท้อนะครับเอาละครับผมจะให้ไมค์ไปนะครับแล้วพูดจากความรู้สึก ที่ได้รับดอกไม้หรือความรู้สึกอะไรก็ได้นะครับเชิญครับ
รู้สึกมีความสุขเพราะว่าเห็นดอกไม้ก็ทำให้รู้สึกสดชื่นแล้วก็เหมือนกับเป็นการเริ่มต้นในสิ่งที่ดีต่อไป
ได้ดอกไม้แล้วนึกว่า ต่อไปจะเป็นเกมอะไร
ผม
คิดหนัก
ดอกนี้ผมเก็บยันเกษียณแน่นอนครับ นะครับ
วันใดอ่อนแอ ท้อแท้อย่าหวั่นไหว รักและให้ ความอบอุ่นกับเราเพราะว่าดอกกุหลาบมันไร้หนามค่ะ
หลังจากที่ได้ดอกกุหลาบนี้ก็รู้สึกว่าตอนนี้ผอ.ก็ให้อะไรเราหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็ควรจะตอบแทนท่านบ้าง
รู้สึกว่าดอกกุหลาบหนึ่งดอกที่อยู่ในมือกลีบดอกทุกกลีบมันไม่ได้สวยไปซะทุกกลีบแต่ละกลีบมันก็จะมี ลักษณะมีฟอร์มของมัน กลีบที่อยู่ข้างนอกมักจะช้ำแต่เมื่อมองรวมๆแล้วดอกกุหลาบก็ยังเป็นดอกกุหลาบที่แทนความจริงใจสำหรับคนให้
คนจริง
สำหรับดอกกุหลาบดอกนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจค่ะแล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีเพราะว่าดอกไม้ดอกนี้รู้สึกว่าจะสวยเป็นพิเศษก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีในอนาคตต่อไปค่ะ
ก็คิดว่าดอกไม้ดอกนี้เนาะมันก็เหมือนกับเป็นกำลังใจให้กับ ผู้ปฏิบัติงานนะคะจากผู้บริหาร
เป้าหมายเป็นสิ่งที่สวยงามเหมือนดอกไม้ค่ะ
ด้วยความสดใสของดอกไม้นะคะก็คิดว่าศูนย์วิทย์น่าจะเดินทางไปด้วยความสดใสเหมือนดอกไม้ดอกนี้ค่ะ
เห็นรอยยิ้มแล้วก็ความสุขจากทุกคนค่ะที่ได้ดอกไม้แล้วก็คิดว่าแทน กำลังใจที่ท่านผู้อำนวยการมอบให้ทุกคนนะคะ
ชอบอยู่แล้วค่ะดอกกุหลาบสวยดี <laughs> แต่วันนี้ก็ดีใจเป็นพิเศษเพราะได้จากผอ.
ก็ดอกกุหลาบก็เหมือนได้รับ
กำลังใจนะคะ
ก็เห็นความสวยของดอกกุหลาบแล้วนอกจากนั้นก็ยังเห็นถึงกลิ่นที่มันหอมหวนชวนดมนะคะ เหมือนกับ ท่านผอ.จะบอกว่าขอให้พวกเราทุกคนมาร่วมแรงร่วมใจกันทำสิ่งดีๆให้กับศูนย์แพทย์เรา
ความรู้สึกต่างกันนะครับ แต่ มีจุดหนึ่งที่ผมได้ฟัง ผมก็รู้ว่าท่านคงเหนื่อย และคงจะต้องเหนื่อยอีกยาวนาน ตามที่ ภารกิจยังไม่บรรลุหรือยังไม่สำเร็จนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ เพื่อแทนคำขอบคุณของทุกท่าน ขอให้ท่านลุกขึ้นยืนครับ ในห่วงนี้นะครับ เป็นห่วงที่อยากให้ทุกท่าน รักษาความรู้สึกที่ดีเท่าที่ทำได้นะครับ จดจ่ออยากกับช่วงนี้นิดหนึ่งนะครับด้วยวิธีการ เอามือขวาครับ กำดอกไม้ไว้ และแนบไปที่อกซ้ายครับ อกที่มีหัวใจของเราและศูนย์รวมของเลือดทุกอย่าง ขอให้ท่านใช้เวลาสัก10 วินาทีในการตั้งจิตอธิษฐานความรู้สึกของท่านนะครับ ที่อยากจะให้ อภิจิตผมเชื่อว่าทุกคนสัมผัสถึงกันได้อย่างแน่นอนนะครับ
โลกร้า
10 วินาทีนี้ขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานหลับตานะครับ
หาย
แล้วนะครับพาจิตอธิษฐานนี้ลงไปที่ดอกไม้
เพิ่มพลังใจ
พร้อมนะครับ
ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
ครับอยากทุกท่านนะครับจากหัวแถวนี้นะครับ เดินไปมอบดอกไม้ให้กำลังใจท่านผอ.อีกครั้งหนึ่งนะครับมอบให้กับท่านเลยครับเชิญเลยครับ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ
เก็บจำไม่ได้ เก็บไม่ได้จำไม่ได้
ให้ทุกท่านกลับมาอยู่จุดเดิมของท่าน จุดที่เป็นจุดเริ่มต้น ฉันถามด้วยความรัก ถามด้วยความห่วงใย ไม่ได้อยู่ที่เธอ หวังแล้วก็ผิดหวัง มาตั้งกี่ครั้ง เธอก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่จากไป ฉันรู้